ไม่ได้ต้องการอะไรเลย มีแค่ปั๊มน้ำ เอาระบบน้ำให้ได้
ครับ
ทำทำเรื่องระบบน้ำให้ได้ แล้วก็รดต้นไม้ด้วย แล้วก็ที่เหลือที่เหลือโซนเนี้ยเป็นป่าผมจะปลูกป่า เป็นป่าทั้งหมด อันนี้ก็เป็นป่าทั้งหมด
ปลูกเสริมไปเลยเนาะ
ฮะปลูกปลูกเสริมเสริมไปเลย แต่ว่ามันมีปัญหาคือลุงโชคมันต้องมาเคลียร์ไอ้นี่ออกกระถินแกบอกว่าถ้าไม่ถ้ามันมีกระถินยังไงก็ไม่ได้
มันบล็อกต้นอื่นหมด
ใช่ครับ เนี่ยตอนนี้ที่ทำได้แค่นี้คือข้างในข้างในเป็นกระถิน เลยเดี๋ยวต้องรื้อต้องมารื้อกระถินก่อน แล้วก็พอมันรื้อกระถินปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบทุ่งนะฮะก็ใครก็ต้องปลูกแบบ ที่มีมีกล้วยมีอะไร
เพราะแถวบ้านอหนึ่งนี่กฐินขึ้นเต็มเขานี่อย่างอื่นขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมอหนึ่ง
ใช่ใช่ฮะ ผมโชคบอกว่ากระถินเป็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
<laughs> เอเลี่ยนฆ่าไม่ตายด้วย เนี่ยที่คุยกับโยมเรียบร้อยแล้ว ก็ก็คือเนี่ยทำเป็นเป็นของพระอยู่ แล้วก็จะมีว่าจะทำเป็นศาลาไว้สักหน่อยตรงต้นมะขามใหญ่เนี่ยฮะตรงไอเนี้ยต้นปาล์มต้นปาล์มเนี่ย ทำเป็นศาลา เพื่อจะได้แบบ จะได้ดูแลได้ฮะ งั้นมีต้นไม้แล้วลำบาก เนี่ยอาจารย์ด้านเนี้ยมันเป็นมันเป็นแนวสูง
ครับ
ก็คงคิดคิดว่าคงต้องเจาะเจาะน้ำ ต้องทำต้องทำเรื่องระบบน้ำแต่ผม ยังยังไม่ได้คิดนะว่าเราทำแบบไหน เผื่อใครมีไอเดียจะได้ลองลองช่วยกัน
คือ
เป็นระบบน้ำ
ผมคิดว่าไม่ควรเจาะบ่อบาดาล
ไม่
แล้ว แล้วก็ให้มันเป็น แล้วเราก็เอาเอาปั๊มไปดูดขึ้นมา เพราะว่า
อ๋อให้มันเป็นเหมือนน้ำเจิงอยู่ในรู
ใช่คือเป็นบ่อบ่อแบบอาจจะประมาณสักสี่เมตร กลมๆลงไปเลยนะแล้วก็แล้วก็เป็นเหมือนบ่อปลอกอะแต่ว่าให้มันใหญ่กว่าปลอกหน่อย
อืม
แต่ว่าใช้พื้นที่น้อยสุดเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินที่เป็นบ่อน้ำเนี่ยมันคือใต้ดินเราทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เราแค่ให้มันมารวมกันในซ้ำตรงนี้ท่านเองเป็นซ้ำขึ้นมา
ให้มันไหลไหลผ่านเข้ามา
ให้มันไหลลงมาในซ้ำเนี่ยเป็นหลุมตรงเนี้ยนะแล้วเราดูดจากหลุมขึ้นมา
ครับ
เราเราเจาะลงไปใช้แมคโครขุดลงไปสัก สิบสิบกว่าเมตรเนี่ยเอาที่มันจกถึงอะนะ
อือฮึ
หรือที่แมคโครลงไปได้เอาเล็กสุดกันแล้วกัน
อือฮึ
แล้วแล้วก็แล้วก็ดูดขึ้นมาจะจะดีกว่าเพราะว่าน้ำมันปรับตัวเองก่อนที่เราจะดูดได้มันจะเติมออกซิเจนเองอะไรเองก่อนได้
แสดงว่าอาจารย์หมายถึงว่า เอ้เราทำเป็นประมาณคล้ายๆบ่อน้ำ
คล้ายๆบ่อน้ำแต่ทำขอบทำอะไรด้วย
ถ้าอย่างนี้เพราะถ้าอย่างนี้เราทำเราจะขุดบ่ออยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมมีผมมี
แต่แต่ไม่อยากให้บ่อใหญ่มันเปลืองที่
ผมมีที่มันมีแปลงหนึ่งต้องตรงเนี้ย
ครับ
เลยไปเนี่ยมันเป็น ทีละราบแล้วก็มันเป็นแบบ
หุบหุบเอาเอาตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
หุบอยู่แล้ว อ่าก็เลยว่าจะ ขุดขุดบ่อแล้วเราถ้างั้นเราก็ขุดบ่อแล้วก็ดูดน้ำจากบ่อนั้นมาใช้
ทีนี้การการขุดบ่อแล้วดูดน้ำมาเนี่ย เราเราหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงที่ยโสท่านทำว่า
แต่มัน
มีบ่อแล้วดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต่อท่อจากปั๊มมาเลยนะ
อ่าฮะ
ท่านท่านเอาท่านเอาน้ำขึ้นท่อขึ้นปล่องปล่องท่อเอาท่อซีเมนต์ ซีเมนต์ประมาณแปดนิ้ว แปดนิ้วสิบนิ้วเนี่ย ทำเป็นท่อสูงขึ้นไปประมาณนักสิบสองเมตร
ฮะ
แล้วก็ปล่อยน้ำที่ดูดเนี่ย ให้มันเข้าไปในท่อเนี่ยมันจะดันไปทั้งหมู่บ้านเลยยาวไปเป็นกี่กิโลก็ดันไปได้โดยที่ไม่ไม่กินแรงปั๊มเลย
เหรอ
ครับเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น head tank คือถังถังแรงดันน่ะ
แต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้มันเป็นแค่ท่อ
เป็นท่อไม่ต้องไปสร้างแชมเปญเพราะแชมเปญมันแพง
อ๋อ
เอาท่อมาตั้งเอาท่อซีเมนต์ใยหินเอาท่อปลอก ยาวสักสี่เมตรมาตั้งสองท่อนเนี่ยได้แปดเมตรนะจบเลย
แล้วกับกับอย่างเงี้ยฮะอย่างสมมติว่า
แล้วมันก็จะไหลมามาตามมาตามพื้นที่พวกนี้อีก แต่ทีนี้ถ้าเราทำบ่ออย่างนั้นเนี่ยเราก็ทำอย่างเดิมอะระบบระบบ เอามาปล่อยเอามาปล่อยแล้วก็ไหลไหลลาดเลยไม่ต้องไปทำสปริงเกอร์ทำอะไรหรอกเพราะว่ามันเสื่อมเร็วสปริงเกอร์เนี่ย
ไหลย้อนลง
เสื่อมเสียต้องมาดูแลมาเปิดปิดอีกแต่ถ้าเราทำให้มันไหล ไหลธรรมชาติไปเลยมีแดดก็ไหลมา ไหลมา
แต่มันเหมือนกับว่ามันต้องใช้เยอะนะเพราะว่ามันน้ำต้องปริมาณเยอะเพราะที่มัน มหาศาล
คือวันหนึ่งมันชื้นมันก็เต็มไปเอง
อืม
เราเล่นสักสามแรงม้าก็ได้ครับแค่นี้พอ
ฮะ
มอเตอร์สามแรงม้า
ไอไออันของที่เรามีอันอันอันไหนมาใช้ได้
นั่นแหละพวกนั้นนะมีหมดเลยสามแรงสิบแรงไอ้เจ็ดแรงเนี่ยมอเตอร์ที่มีอยู่มอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยพอได้หมดแล้วครับ
จาน
ขุดขุดบ่อดีกว่า
ขุดบ่อแล้วดูดดูดมา
ขุดบ่อแล้วดูดมาแล้วก็ให้มันเวียนกลับไปเท่าที่มันล้นไปได้
ครับ จอตรงไอ้ตรงบ่อน้ำหน่อยนึงนะ ต้องรอนานมะนานเลยรอฝนอีกฝนหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ถ้าขุดไปถึงชั้นน้ำมันก็จะเจอ
อ๋อเอาลึกเลยเอาแบบจุดขุดจน
ใช่ เดี๋ยวมันก็มอง
ต้องต้องขุดหน้าแล้งครับ ถ้าขุดถ้าขุดหน้าฝนมันจะไม่เจอไม่เจอ
เละเทะ
มันจะไปเจอน้ำทั่วไป
แล้วขุดตอนนี้ต้องขุดเลย
ถ้าขุดตอนนี้มันจะเจอน้ำจริงๆจะเจอน้ำระดับจริงในช่วงแล้ง
ขุดตอนนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค
แล้วถ้าถึงน้ำอะไรก็ก็ลึกลงไปให้มันขังอ่ะ
ครับ เหมือนจะเจาะบาดาลน่ะอย่าไปเจาะหน้าฝน
มันจะขังอยู่ในนั้นแหละครับ มันจะรักษาระดับอยู่แล้วแล้วแล้ว แล้วสูบเท่าไรก็หมดไม่เป็นในนั้น
อ๋อมันถึงจะอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
เพราะเป็นระดับต่ำสุดที่แท้จริงของช่วงแล้งในในแต่ละปี ถ้าไปขุดหน้าฝนก็ไปเจอน้ำที่มันเป็นอยู่
อืม
มันก็จะเข้าใจผิด
น้ำแล้วนี่อยู่ในที่ยากเลย ใช่ไหม เรื่องยาเยอะยาก
ตรงต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้าย ซ้ายมือเนี่ยอาจารย์มันมีเป็นแอ่ง เนี่ยขุดเป็นไร่เลยก็ได้ครับเพราะที่เราเยอะอยู่แล้วมันไม่มีปัญหา
ครับ
ก็แบบทำให้เป็นที่แบบเป็นแหล่งน้ำอ่ะ
แต่แต่ขุดบ่อเนี่ยอาจารย์ปัญญาภูมิลักษณ์บอกว่าอย่าขุดเป็นสี่เหลี่ยม
ขุดแบบที่ผมขุดแบบ
โปรไฟล์เป็น
อืมเป็น freeform ไป
ครับ
ขุดเป็นเป็นเป็นทรงนั่นนะ
แล้วมันให้ slope บ้างอะไรบ้างไปเงี้ยถ้ามีพื้นที่เนี่ย
เออ จุดนี้ จุดนี้เป็นจุดสูงสุดป่ะครับ
ต่ำสุด
ต่ำสุด
ถ้าต่ำสุดได้ครับถ้าขุดสูงสุดไม่ได้เลยครับ น้ำจะไปออยู่ข้างล่าง
สูงแต่ว่าโซนโซโซนที่พักโซนอะไรจะอยู่นู่นตรงเมื่อกี้ตรงต้นตาล
คือคือเรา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 ตั้ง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 โซล่า
มันต้องดูแนว contour มันด้วย
ถ้าเป็นบ่อใหญ่เนี่ยเราตั้งโซล่าไว้กลางบ่อเลยก็คือให้มันลอยน้ำอยู่เลย
อือฮึตรงนี้ได้อยู่เพราะตรงนี้ต้องตัดนี่กระถินนั่นเลย
คือคือถ้าถ้ายอมเสียบ่อเป็นไร่เนี่ยเอาโซล่าไปตั้งตรงกลาง <coughs> แล้วก็ตั้งทุ่นปั๊มในนั้นเลย
อืม
<coughs> มาตั้งทุ่นปั๊มในนั้นเลยก็ก็สูบขึ้นท่อท่อตั้งสูงเป็นท่อแรงดันนะนะ
ครับ
ไม่ต้องไปตั้งแชมเปญเปลืองเงินแล้วก็ท่อนี้ก็จะจ่ายน้ำไปไปปล่อยล่องข้างบน
ปล่อยให้น้ำมันไหลลงมาเอง
ปล่อยให้มันไหลคืนมาบ่อใหม่ มันก็จะชื้น ทีนี้พอพอมันชื้นปุ๊บเราจะเอาเม็ดอะไรมาฝังฝังไว้ตามแนวชื้นมันก็ยังไงมันก็งอก
นะเพราะมันชื้นตลอด
แล้วเราไม่ต้องไปกลัวมันจะตายแล้วคะเนี่ย ดีไหม
ดีอะ
คือเอาเม็ดมาปลูกขนง่ายกว่าขนต้นมา
อืม
ขนเม็ดมา
ไปขอที่มกเหล็กครับ เม็ดพันธุ์เม็ดพันธุ์เม็ดพันธุ์พันธุ์ป่าพันธุ์พืชป่า
อ่ะ
เขามีห้องเก็บอย่างดีใหญ่ที่สุดในภาคกลาง
มวกเหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บจากสวนป่าคูบาก็ได้
ว้าวนี่เขาเก็บไว้ให้อย่างดี
อ่ะเดี๋ยวบัดไป
จากทั่วประเทศ
ไปเลยไปเลย อ้าวเฮ้ยต้นไม้
เวรละต้นไม้มาจากไหนอีกแล้ววะ
ไม่มีกับระเบิดนะ
เอาไปยกยกต้นไม้เอาหน่อย เนี่ยประตูเก่าเรา
ครับประตูเก่าอยู่เนี่ย
อ่า
เปิดอยู่นะครับ
เปิดอยู่ คือแต่ก่อนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรฮะเขาเป็นบ่อ
แต่ตรงนี้เป็นบ่อเกิกแล้วครับตอนนี้